สวัสดีตอนเช้าค่ะ Good morning วันนี้เราจะมาเช็คว่าเมล็ดผักหวานป่าที่เราทำไว้เมื่อวันที่ 27 จะงอกเป็นยังไงบ้าง มาดูกันนะคะ โอเค เราเริ่มต้นที่ตรงนี้ก่อน อันนี้วันที่ 17 จม 11 อันนี้คือจมหมายถึงว่ามันไม่ลอย <laughs> ดูซิว่ามันมีหรือเปล่า โอ้ มีรา2อันนี้ได้ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไอ้ที่มีราเนี่ยมันขึ้นหรือเปล่า โอเค ไอ้ที่มีราไม่ขึ้น ที่มีราไม่ขึ้น บีบก่อน โอเคนะ ต้องใช้เวลาหน่อย ไอ้ที่ไม่มีรา ก็ขึ้น เก็บไว้ที่เดิม ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ ต่อไป อันนี้ ไม่ขึ้นมาสักอัน โอเค ขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่ง อันนี้ อันนี้ขึ้นเยอะเลย ขึ้นเยอะเลยอันนี้ โอเค อันนี้ก็ขึ้นเยอะ มีราขาวบ้าง อันนี้ก็ขึ้น ขึ้นบ้าง นี่ก็ขึ้นนิดหน่อย อันนี้ล่ะ อันนี้ โอเค ขึ้นบ้างราขาวซะเยอะ ค่ะ เดี๋ยวมาคุยกันหน่อย พอเราออกมาเนี่ย พอดูข้างบนเนี่ย เราจะไม่เห็นว่ามันมี มันงอก เราจะไม่เห็น แต่พอเรามาดูอย่างเงี้ยค่ะ เราจะมาดูมันจะเห็น ไอ้ตัวเนี้ยราก อันนี้ก็ราก แต่เรามองไม่เห็นเห็นไหมคะ มองไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นมันงอกนะคะ มันงอกค่ะ มันงอกอยู่ มีเยอะมาก เดี๋ยวจะลองดูว่าจะเอามาทำยังไง เพราะว่าจะต้องไปสวนพรุ่งนี้ แล้วอาจจะเอาไปลงถุงที่มีต้นพี่เลี้ยงอยู่ แล้วก็เอาแจกเพื่อนบ้าง เผื่อเพื่อนจะเอาไปลงดินเลยกับต้นพี่เลี้ยงซึ่งมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ติดตามไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้เช้านี้ ก็แค่นี้ก่อน นะ สวัสดีค่ะ